ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ วันนี้เรามาเปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนวมิตรนะคะ นวนครปทุมธานีค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยู่ ละแวก <laughs> แถวๆนี้นะคะ มาเบิ่งหมอลำกันได้นะคะ
โอเคพร้อมแล้วครับ
มาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเบิ่งผลงานใหม่ของเฮานะคะมื้อนี้ ตอนนี้หัวหน้าท๊อป
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากายิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ เอสาหังพันเต สุจิระ ปรินิพ พุทธัมปิ ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังจะ ภิกขุสังฆัญจะ อุปาสกัง อุปาสิกัง มังสังโฆ ทาเรตุ อัจฉตเก ปานุเปตัง สรณังคตัง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานดีแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ที่นับถือ จะไม่ถือสิ่งอื่น ขอให้ท่านผู้เจริญ จงทรงจำไว้ ว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอมอบกายถวายชีวิต ฝากฝังไว้ ในพระพุทธศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีวันนี้เป็นต้น ตราบเท่าจนสิ้นชีวิต ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล รัตนัตเยปมาเทนะ พระบารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ธรรมตุโนพันเต สักเคปมาเทนะ พระวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ธรรมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเย นากตัง สัพพังอปราทังขมาตุโนพันเต มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพังอปราทังขมาตุโนพันเต กรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศล อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกิน ในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ในครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตในสถานที่นี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานาที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินพรหมยมยักษ์ พระยานาคคนทัน พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายนิรยาบาล พลังเหนือโลกเหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณ ที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงรุกขทาย หายกระโทษโปรดอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัย ของเสนียดจันไร อันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัย จงเกิดจงมี แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลละนานเถิด สาธุสาธุสาธุโอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออาอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อด้วงขอบเท่า30พยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะทะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินดีณเอ็นดูณเมตตาณจงบังเกิดกับลูกหลาน
จงบังเกิดกับลูกหลาน
ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอมระโชมหาระชัง โอมระนังมหารติ อินทระ จันทระ อุปวะถือยุง โสสหับติดจับ มานิมามา มานะมามา
แต่งหน้าแต่งแล้ว
สาธุ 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 คุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทพเจ้าเหล่าเทวดาทุกๆองค์ทุกๆผู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดทั้งคุณบิดามารดา คุณไข่ออกของหมอลำ ค่ายถ้ำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จงปกปักรักษาลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ เมื่อนี้เปิดม่านทำการแสดงขอให้เป็นไปด้วยความราบรื่น แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวง อย่าได้พบอันหาน อย่าได้พานอันหาย ให้ประสบตั้งแต่ความสำเร็จ ความโชคดี ความปัง ความดัง คนนิยมสมพร คนฮัก คนหอม คนหลง คนไหล บ่เป็นตาได้ก็ขอให้ได้ บ่เป็นตาดีก็ขอให้ดี สาธุ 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 ไปเลยครับแต่งตัวเลย
สาธุสาธุสาธุ
เอาฝากไปยังศิลปินด้วยครับ วันนี้เราใช้ไมค์ใหม่นะครับ ไมค์ซื้อมาใหม่ให้ระมัดระวังในการหลุดมือในการหล่นนะครับ ขัดเบิ้งเวทีขัดมันเหลือหลายเอาถือลงมานำเด้อลูกเด้อ รักษาซอยกัน ระบบเสียงไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นของใหม่ครับไมค์ใหม่เฮามื้อนี้มีทั้งหมด ตอนนี้เห็นอยู่7ตัวครับเอาซอยๆกันรักษาเด้อลูกเด้อ
อาจารย์พร้อมซาวหรือยัง พร้อมแล้วบอก
จักหน่อย อันนี้ไหว้พระแล้วจักหน่อย
คุณเต้ย
sound check นะคะ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปเช็ค
sound check โชว์ใหม่ เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยว
เราต้องไปถ่ายพาไปดู
สั่งเพลงที่สองก็ได้
จะพาไปดูบรรยากาศ sound check
สำหรับคลิปนี้
อีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้
ปิดไปเลย
ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไป
โอเคค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปปล่อยไม้ให้หน่อยครับพี่บอล